มาเบิ่งพี่น้องนี่เดี๋ยวอันคำหลาสิพาย่างไปเบิ่งตลาดนี่ งานเพิ่นใหญ่ๆเด้อพี่น้อง เดินสวยๆจะพาเบิ่งนี่ปลาหมึกของยายก็เจ้านี้อร่อยมากนี่ปลาหมึกยายนี่ เจ้าประจำแกมาทุกอาแล้วมาทุกงานเนาะแม่แม่นบ่แม่
แม่นค่ะมา
ปาดปาดแม่คือขายดีบ่แม่มือนึงนี่
ก็เบิร์ดค่ะ
เบิดเนาะเออร้านนี้อร่อยจริงน้ำจิ้มคือที่สุดเจ้าประจำเลย จะมาทุกงาน
ปกติก็อยู่ตลาดนัดใหญ่ค่ะ
แม่ขายหยังนี่ นี่แม่แกขายกระเพาะปลามึงกระเพาะปลาเพิ่มไม่แต่แสบๆอันนี้ถุงจะบาทแม่
50ค่ะ
ถุงละ50 บาทแล้วอ่ะเราอ่ะตามจริงแม่ขายอยู่ไสปกติ
ตลาดทันใจสิคะ
โอ้ใช่ตลาดทันใจนี่ บอกเลยเจ้านี้อร่อยจริงนี่มึงพี่น้องเบิ่งนี่ตุ้มไง คำหล้าจะพาไปเดินดูข้างในเจ้าขาเบิ่งข้างนอก นี่เบิ่ง เบิ่งย่ำเพิ่นเป็นตาแซ่บได้อพี่น้องเบิ่งย่ำยำปาดไก่ ไก่ นี่ ลูกชิ้นเจ้าประจำ เจ้าประจำนี่ อันนี้เขาจะมาทุกงานนี่ทุกงานเลยนี่อันนี้อันเป็นลูกชิ้นเนื้อหมูของแท้เลยเนี่ยอร่อยถุงละ30 บาทเป็นวะคะถุงละ30เนาะ พี่ นี่ นี่แล้วก็เดินเข้ามาข้างในนะเจ้าค้าเบิ้งนี่เบิ้ง คนแบบหลายเลยพี่น้อง คนเยอะมาก นี่ มาดูยำคุณแม่นี่มาเบิ้งยำมาดูยำนี่ดู คุณพี่แต่คือแต่สวัสดีค่ะทำไมแต่งหน้าแล้วจังเลยเนี่ย
สวัสดีค่ะ ดูหลายๆขนาดไม่ได้แต่งค่ะ
แม่นเนาะไม่ได้แต่งใช่ไหม
แม่นค่ะตื่นมา
ป้าพัดดูซูมดูหน้าแม่ค้าหน่อย ป้าแต่งสิกระตายตัวบัดนี้ อันนี้ขายอะไรคะนี่
ชุดละ100 บาทยำฟรีค่ะ
ยำหอยนางรมนี่นี่
ไปนี่แล้วนั้น
ชุดละ100 บาท อร่อยจริงๆแซ่บมากต้องดูแซ่บไม่แซ่บต้องดูแม่ค้าป้าดกระเฮ็ดโผดเฮ็ดโพดน้องยายเนาะเจ้า
ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้อัน
บ่ได้ค่ะขันบางงานมันสิบ่ได้ขาย
แม่ค้าตามจริงขายอยู่ไสคะ
ลูกไปทำงานกับชาติทุกจังหวัดเลยค่ะ
อ๋อ คนบ้านไหนคะนี่
ลูกเป็นคนขอนแก่นค่ะพี่
ขอนแก่นโอ้ยแต่งหนาวเลยย่อมเลยค่ะย่อมอีหลีนี่อย่าลืม
ค่ะ
แวะมาอุดหนุนคนสวยด้วยนะคะในชุดละ100 บาท อยู่ที่งานประเพณีลอยกระทงจังหวัดกันทรลักษ์ค่ะอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษเบิ่งเบิ่งเบิ่งนี่ท้ายพี่น้องเบิ่งนี่ ป๊าดยำหอยนางรมป๊าดตัวใหญ่มากค่ะ ดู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 ในถาด ดูในกล่องป๊าดแซ่บขึ้นไม่ขายอีหลี
ขอบคุณค่ะ
โอเค โอเค เดินมาพี่น้องย่างมาพี่น้องย่างตามภูขามาเบิ่งนี่ เสื้อแขนยาวร้านนี้ก็สวย นี่ร้านลำโพงกับหนุ่มหล่อ เกาลัด เกาลัดก็น่ากินเนาะเอ้ยมีหอดหมา นี่จะพามาดูร้าน ร้านลูกอมพี่น้องจะเบิ้งนี่ เบิ้งของเขาหลายหลายนี่อันนี้คือร้านประจำไหมนี่ร้านประจำรู้จักเขามานานมาก เวลามากกับเสมอซื้อร้านนี่พี่น้องเบิ้งของเขานี่ของเขาเยอะมากมาดูนี่ นี่ล่ะมาดูนี่มาดูเจ๊คนสวยกับนี่ไงคนเดิม สวยเหมือนเดิมเจอกันหลายปีก็เหมือนเดิมสวยเหมือนเดิม วันนี้ขายดีไหมพี่ เรื่อยๆเนาะนี่
นี่ค่ะ
นี่ข้าวเกรียบปลาเจ้านี้คือที่สุดน้ำจิ้มเขาอร่อยมากนี่น้ำจิ้มนี่
ปลาทะเลแท้นะคะฝากจากปัตตานีนะ
แซ่บ เออใช่ไหม
5 ดาวด้วยนะ
ใช่ไหมอันนี้ปกติขายอยู่เท่าไหร่คะขายสาม
5 3 ถุงร้อย
เออ3 ถุง 100นี่3 ถุง 100นี่ร้านนี้คือที่สุดอร่อยแซ่บเหมือนแม่ค้านี่เดี๋ยวชิมให้ดูตอนนึงนี่ นี่ เออ
มีหลายรสนะคะ
กรอบ
จิ้มน้ำพริกได้นะคะ
กรอบจริงๆอร่อย แวะมาอุดหนุนแกด้วยนะอร่อย
เมื่อกินได้
นี่พี่น้องเนี่ยคำหลาดจะพายางมาเมืองตลาดนี่ ถนนคนเดินนี่ในงานเทศกาลประเพณีลอยกระทงนี่ คนแบบไหนเลยพี่น้องย่ำแรง ของกินกันหลายหลายเบื้องล่ะ เสื้อผ้าของกินเยอะไปหมดเลยดูสิ มาดูยำอะไรเนี่ย ร้านนี้คืออร่อยเมื่อวาน วันก่อนก็มารีวิวให้แกอยู่นี่ดูของนี้เยอะมากดูยำหอยนางรมแม่ค้าอันนั้นเป็นเจ้าของร้านใช่ไหมพี่เจ้าของร้านคนสวยนี่ นี่ก็ดูจะมียำเนาะอาจจะมียำรวมแล้วจะมีหอยนางรมมีแซลมอนจะมีกุ้งดอง นี่ signature ของร้านมาดู signature ของร้านนี่ ปลาหมึกน่ากินมากปลาหมึกแล้วก็จะมีไข่ปลาหมึกด้วยอุ้ยพี่ตะกินเนี่ยบางกุ้งเผาก็มีนะ ป้าพี่น้องจะมาเบิ้งนี่ แบบร้านนี่ โอเค ร้านขายของหลายแห่งพี่น้องเบิ้งนี่ร้านเสื้อผ้า ร้านลูกชิ้นทอดนี่ร้านไข่ร้านลูกชิ้นอู้
พี่คำล่าสวัสดี
อ๋อสวัสดีค่ะอันนี้คือไข่กระทะ เป็นยังไงบ้างขายดีไหม
ดีอยู่ค่ะพี่
เพิ่งมาใช่ไหมเนี่ย
หนูมาตั้งแต่วันพุธแล้วค่ะ
อ๋อแล้วว่าพี่ไม่สังเกตหรือเปล่า
ค่ะหนูก็ไม่กล้าเรียกพี่
อ๋อไม่เป็นไรขอบคุณ
ขายไข่เยอะก็เลยเจอกับเพื่อนด้วย
นี่อันนี้ FC ขายดีไหมขายดีเรื่อยๆอยู่เนาะ
วันนี้ดีเลยค่ะเพราะว่าวันหยุด ค่ะ
แล้ว ตัวเองปกติขายอยู่ที่ไหน
หนูอยู่ในเมืองศรีเกษค่ะพี่คำล่าแล้วก็วิ่งตามงานทั่วภาคอีสานแล้วก็ตลาดนัดทางบ้านเรา
โอเคฝากร้านน้องสาวด้วยอยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษใช่ไหม
ใช่ค่ะอยู่ในเมืองเลยค่ะ
โอเคขอบคุณมากค่ะปังๆนะคะ นี่พี่น้องนี่เบื้องร้านนี่ร้านเยอะมากอย่าลืมมาเที่ยวงานประเพณีลอยกระทงกันด้วยนะคะ งานสิเลิกวันที่16ด้วยพี่น้องวันที่15จะมีนา มีประกวดนางนพมาศ บ้านนมจีนร้านนี้คนคืออะไรแท้ คน เบิ้งนี่ร้านของพี่ แวะมาเที่ยวกันหลายๆนะพี่น้องเด้อเบิ่งร้านอาหารเต็มเลย ร้านอาหารเต็มเลยนี่ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ